ครับวันนี้ test เชื่อม วันที่2นะฮะ test แนวตั้งฉากกับแนวราบนะครับ ก็จะมีช่างเชื่อมไทยวัดมาด้วยนะฮะแล้วก็ช่างเชื่อมพรีเมียร์เดี๋ยวเราไปดูตะเข็บเชื่อมกันนะครับว่า ช่างไทยวัดกับช่างพรีเมียร์ใครจะเชื่อมดีกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูช่างเชื่อมพรีเมียร์ก่อนนะฮะ อันนี้มือเชื่อมฐานเสานะดูตะเข็บเชื่อมก่อนเป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อย
โอ้โหพี่เล
ได้เปล่า ไหนไหน
พี่เลมาก
อ๋อเนี่ยของปรินเนี่ย
เออ
อ๋อนี่ช่างเชื่อมพรีเมียร์นะช่างเชื่อมฐานเสา แหกโค้งเลยแหกโค้งแหกโค้ง อ๋อนี่ ช่างเชื่อมห้องป้ายนะฮะหัวหน้าห้องป้ายเดี๋ยวเรามาดูหัวหน้าห้องป้ายเชื่อมกันนะครับ
มีอยู่ข้างเดียว
หัวหน้าห้องป้ายก็เดี๋ยวเริ่มประกอบเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงฮะเดี๋ยวเราไปดูช่างไทยวัดก่อนครับ ตอนนี้ช่างไทยวัดก็กำลังเชื่อมอยู่นะฮะ อ๋อรอยเชื่อมตรงเป๊ะนะฮะ รู้สึกว่า
สวยมาก
ลวดจะพุ่งไปนะฮะลวดจะพุ่งแรงเกินไปนะครับ แต่รอยเชื่อมก็ตรงใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวเรา รอสัมภาษณ์ช่างเชื่อมเรานะฮะ
นั่นพอแล้ว
เป็นไง ได้ไหม
ได้อยู่พี่
ได้ไหมได้ใช่ไหมอ้าว พอใจในรอยเชื่อมนะครับช่างเชื่อมไทยวัดเรา
ไปก่อนอาจารย์นั้นก่อน
ต่อไปอาจารย์ฮะ อาจารย์อนันต์นี่ต้อง เสิร์ฟเบียร์สัก2 ป๋องนะฮะ
พวกเราอยู่มานาน
เดี๋ยวรอประกอบก่อนฮะประกอบ
สบายเลยมั้ย
อาจารย์นันกับอาจารย์มอนี่รอประกอบรอเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่างเชื่อมพรีเมียร์กัน แล้ว อาจารย์มายืนควบคุมเลยนะฮะ
พี่เอาขึ้น พี่มันพี่เอา12ไง
อ๋อเสียงนิ่งกิ๊กเลยฮะ สัมภาษณ์อะไรผ่านเปล่า
ผ่านแล้วพี่วันนี้โอเค
โอ้ฟังเสียงนะครับฟังเสียงเนี่ย เนียนเหมือนขับรถบิ๊กไบค์เตรียมแหกโค้งอ่ะ รอยเชื่อมมีเนียนกิฟนะฮะ
เอออย่าไปใกล้เขาดิโอ้ยชิบหายเลยขี้ปอกอยู่
อันนี้ตั้งประกอบฐานเสานะฮะ ยันตีนนะฮะทีบแรงๆ เดี๋ยวรอสัมภาษณ์
เพิ่งเอาออกนะ
นะฮะ
แช่ไว้ก่อนดิหัว
นะรอสัมภาษณ์ เป็นไงฮะ
เปิดออกหน่อยขี้อ่ะ
พอใจในรอยเชื่อมไหมวันนี้ ฮะ ยัน
คุยกับ FC หน่อยดิ
รอใจพอใจในรอยเชื่อมไหมวันนี้ พอใจใช่ไหมโอเคโอเค เดินอีกรอยหนึ่งฮะ ฟังเสียงลวดเชื่อมนะฮะ
เฮ้ยสะดุดด้วย ข้อเหตุ
ระวังพี่เมียกับไทยวัด ใครจะเชื่อมสวยกันนะฮะ
ไปวัดแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องเป็นขนาดนั้น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่อย่าเพิ่งกดนะ
ไปแล้ว
อันนี้ช่างไทยวัดนะฮะช่างไทยวัด เปลี่ยนเกลมใหม่ ถอดเอาตัวที่ใช้ได้มาดิ
ยืนใกล้อยู่หน่อยเครื่องไม่ติดเลย
นู่นเห็นไหมล่ะ
ขาเข้าไป มันรั่วแล้วมันรั่วอยู่
อ๋อชมรอยเชื่อมยันควรนะฮะอ๋อ
ไปรุดเอามือจับไป
ได้ฮะใช้ได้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  เดี๋ยวเราไปดูหัวหน้าห้องป้ายกับ ช่างอนันต์ไทยวัฒน์นะฮะ เป็นไงฮะผู้ควบคุมการ เชื่อม
ผู้ควบคุมนี่แหละจะเจ็บตา
<laughs> โอ้ หัวหน้าระดับหัวหน้าห้องป้ายนะครับดูรอยเชื่อมก่อน ระดับ <laughs> โอ้ นี่คือรอยเชื่อมหัวหน้าห้องป้ายนะฮะ
นี่เพิ่งกดเอาตังก่อนตังเข้าไปก่อน
โอ้หัวหน้าห้องป้ายหัวหน้าห้องป้ายช่างเชื่อม แขนป้ายนะฮะ กองเชียร์เพียบเลยครับ เอายังไงฮะยังไงฮะจะได้เชื่อมแบบหัวหน้าห้องป้าย ระหว่างรอมานั่งป้ายเชื่อมเราไปดูช่างไทยวัดเชื่อมกันเถอะครับ
ฟังแล้วมันไม่ดึงกลับนะ
ตอนนี้ถึงคิวช่างอันนั้น เชื่อมแล้วฮะ อันนั้น
กินเบียร์สองกระป๋อง
ช้างหนีเข้าป่าแล้ว
กินเบียร์มาแล้วนะ มือต้องแม่น
ช่างอนันต์กับช่างมอนนะฮะ <laughs> ช่วยกันอยู่ควบคุมการเชื่อมนะ <laughs> พร้อมแล้วครับตอนนี้พร้อมแล้วจะโชว์ฝีมือแล้ว ตอนนี้ช่างอนันต์ก็เชื่อมแล้วนะฮะ วันนี้ก็เป็นการเทส วันที่2นะครับ จะมี เทสพรุ่งนี้อีก1วันนะครับ
ยายลินเสร็จแล้วยายลิน เสร็จแล้ว เสร็จยัง เยี่ยมยัง
อันนี้เลย
โอ้โห รอยใหญ่
ใคร
รอยใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ตอนนี้ช่างอนันต์ก็กำลังเชื่อมอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูรอยเชื่อมกัน
กดนวดมาที่นึง ช่างไหน
โอ้โห รอยเชื่อมก็ ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้
แล้วตอนเดินเราเดินยังไง ตอนเดินเดินยังไง
อาจารย์ก็ควบคุมหัวหน้าห้องป้าใหญ่นะฮะ
สายไม่ใช่เราสาย สายให้ดูก่อนเดี๋ยวที่เชื่อนะ แล้วต้องสายเป็นก้ม
เดี๋ยววันนี้เรา ถ่าย พอแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราถ่ายให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
แล้วค่อยๆเดินมา มือคนแล้วเดิน